รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้
ป๋องทำไมทำแบบนี้ครูแอนเคยบอกว่าไง
คุณแอนเคยบอกว่าให้ขึ้นสะพานลอยแล้วก็ข้ามทางม้าลายครับ
จำไว้นะถ้าป๋องทำแบบนี้อีกจะเกิดอุบัติเหตุถึงตายได้
ไม่ต่างกัน กับใจ
รู้ไหมทีหลังอ่ะให้ขึ้นสะพานลอยแล้วข้ามทางม้าลายเข้าใจไหม
ฉัน เล ย
ผมขอโทษครับ
สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส
ไม่เป็นไรไปค่ะกลับบ้านได้ ผมว่าเราไปหลบฝนข้างในก่อนดีกว่าค่ะ
ต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้
ดูเล่มนี้ของคุณหรือเปล่าคะ
มันด้วยใจ
เฮ้ย คุณเก็บมันไว้อยู่เหรอคะ
เราไม่ต่าง
ดีใจจังเลยอ๋อ แป๊บนึงนะคะ อ่ะฉันฝากให้ครูใหญ่ด้วยนะคะ การ์ดแต่งงานฉันนะคะ แล้วก็บันทึกเนี่ยฉันให้คุณดีกว่าค่ะ อย่างน้อยคุณก็ช่วยให้มีประโยชน์มากกว่าฉัน ฉันไปก่อนนะคะ
ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน